แมงกิน สบายดีเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กบ้านนอกพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดระโงกเนาะ เพราะว่าเฮามาดำนา ดำนาซ่อยแม่แหละ ได้ยินข่าวเห็ดระโงกออก มาเลาะไปลองเบิ่งพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ ไปกันเลย นี่พี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วนี่ หมาน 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 พี่น้องเอ้ย นี่ดอกนี้งามพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหากะออกแต่ไข่นี่ เขี่ยดินออกก่อนพี่น้อง นี่งามคักพี่น้องเอ้ย ดอกหมานดอกแรกเลยพี่น้อง นี่ดอกที่ 2 มาแล้ว ตามมาเลย หมู่เดียวกันนี่พี่น้อง มีสามดอกเนาะหมู่นี้เนาะ โอ้ย มีบ้งกือพร้อมพี่น้อง โอ้ บ้งกือก็มี มันมากินเห็ดได้นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ มาดอกที่ 3 พี่น้อง ไข่มันได้ตัวนี้ จนได้ขวัดเอา จักส่ำใดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ นี่ โอ้ ดอกส่ำนี้พอดีงามพี่น้อง เมือนี่แกงคักปานหยังเลย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปบ่อนใหม่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันต่อ พ้ออีกแล้วพี่น้อง หมู่ที่ 2 ดอกบาน นี่พี่น้อง บานก็เอา เอาแต่ดอกมัน แต่ว่าเมือเฮือนมันมุ่นก็ถิ่มเนาะพี่น้อง เอาไว้ซะก่อน ไปกันต่อพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง พ้อดอกบานอีกแล้ว สามดอกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่สอง นี่พี่น้อง สองไข่ นี่สามพี่น้องเอ้ย ทางในพี้ พี่น้องเอ้ย บ้งก็เอา หนึ่งไข่พี่น้อง โอ้ พอดีงามพี่น้องเอ้ย ไข่ สองไข่ สามไข่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งบริเวณนี้ต่ออีกเนาะ นี่แหละพี่น้อง สองดอกนี่พี่น้อง บานอีกแล้ว เอาแต่ดอกมัน ถือเมือจะว่ามุ่นเบิด นี่สองดอก ฝนก็ตกพอฝนพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว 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 นี่ นี่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง สาม สี่ ห้า พี่น้อง ไข่พร้อม เอาไข่ก่อน เอาไข่ก่อนพี่น้อง โอ้ย ฝนก็ตกพอฝน ตกหากะเซา นี่เอาไข่ก่อนพี่น้อง ตัวนี้ขอนกอง พี่น้อง ขอนกองตัวนี้ ดอกนี้บานแล้ว แต่ก็บ่ทันบานคักพี่น้อง นี่สองดอกนี่พอดีงาม พอดีกั้งๆ พี่น้อง โอ้ย หัก นี่พอดีกั้งๆ หมานๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่พี่น้อง ไปเลาะกันต่อพี่น้องบัดนี้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วนี่ โอ้ ดอกนี้งามอีหลีพี่น้อง ดอกนี้งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกนี้งามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ความงามสุดยอด อ๋อ พี่น้อง งามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย พู้น ส่ำกันเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอด หมาน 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 หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ย จวด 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 นี่ หาดอกคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สองพี่น้อง มีแต่ขอนกองเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สาม สี่ ดอกที่ 5 นี่คักกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย ห้า ตะกาดมัน เบิดพี่น้อง หาเลาะกันไปต่อพี่น้อง ไป โอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ไข่บักใหญ่พี่น้องนี่ โอ้ย โอ้โห ตะปูอีกสองไข่ นี่พี่น้อง อีกสองไข่ นี่อีกพี่น้อง เห็นสี่ไข่แล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็นไหมบ่ เป็นไข่งามคักพี่น้องเอ้ย ฮอดโมงไปดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเพาะเห็ดอยู่ สิเก็บเห็ดแล้วจะบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ไปเลาะหาเห็ดอีก โอ้ย พี้ สองไข่คือกันพี่น้อง อันนี้กะ ได้ห้าไข่พี่น้อง ไป เลาะกันใหม่ต่อพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง พุ้นดอกนั้น มีแมงกินเบิดพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น ตัวนี้ก็กินน้อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดายจ่อยๆ มีแมงกินน้อยหนึ่ง ดอกพอดีกำลังงาม นี่พี่น้อง บานดอกหนึ่งอยู่ใน ทางในบานดอกหนึ่งเนาะ ดอกนี้ติพี่น้องเอ้ย เสียดาย มีแมงกิน ยังงามอยู่พี่น้อง ยังแข็งโป๊ะ แข็งโป๊ะ หมานหมานหมานพี่น้อง